ตอนบันทึกดอกไม้ไฟ
นั่นใครเหรอ
ร้อนครับผมขอเข้าไปได้ไหมครับ
โอ้ร้อนเหรอแน่นอนเข้ามาสิ
สวัสดีครับ อะไรอยู่บนหน้าของคุณนะครับ
โอ้ วันนี้แม่กับฉันกำลังทำแตงกวาบำรุงผิวหน้านะอยากลองไหมล่ะ
ไม่ล่ะครับขอบคุณครับ
โอ้
เฮ้ยแม่ครับร้อนกับผมจะออกไปดูดอกไม้ไฟตอนนี้นะครับ
วันนี้แล้วสินะ ดอกไม้ไฟปีที่แล้วสวยมากเลย
เอาละเราไปกันเลยดีกว่าแล้วเจอกันนะครับ
โอเค
วันนี้เราเริ่มเตรียมตัวจุดดอกไม้ไฟกันดีกว่านะ โอ้ งำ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 
อืม
เหนื่อย โอ้ยถึงสักทีโอ้ปวดหลัง
ที่นี่
ว้าวขอบคุณครับดร.ลีโอ อยากกินมั่ง
โอ้
ไปก่อนแล้ว เฮ้ย ไฟตูดอย่าเข้ามา ร้อนร้อน
ดีมากฉันจะแกล้งชาวบ้านทุกคนโดยการแสดงพุ่งไฟที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยโอ้เร็วเร็ว
โอ้ยแซคเราจะไปสายแล้วฉันล่วงหน้าไปก่อนนะ เฮ้ รอฉันด้วย โอ้
อ่าฮะ ยินดีต้อนรับสู่เทศกาลดอกไม้ไฟประจำปียอดเยี่ยมของสตอเรีย เราหวังว่าคุณจะสนุกกับงานเฉลิมฉลองที่เราได้ทำงานกันอย่างหนักเพื่อจัดเตรียมให้กับคุณ และตอนนี้ มาเริ่มกันเลยดอกไม้ไฟแสนสวย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมถึงไม่มีดอกไม้ไฟล่ะ
เกิดอะไรขึ้นนะ
ดอกไม้ไฟเริ่มได้เลย
ก่อนที่คุณจะเริ่มฉันดร.ลีโอผู้อัจฉริยะจะแสดงให้ทุกคนได้เห็นสิ่งประดิษฐ์ยอดเยี่ยมล่าสุดของฉัน
แย่แล้ว
ฮะดร.ลีโอ
เฮ้เจ้าไก่ไฟ ได้เวลาเริ่มเทศกาลดอกไม้ไฟแล้ว เฮ้
ว้าวไฟ ชีวิตเลย
โอ้ยช่วยด้วย โอ้ย ไปสร้างความวุ่นวายให้มากกว่านี้กันเถอะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
ร้อนออกไปจากที่นี่กันเถอะโอเค ฉันต้องบอกให้พ่อกับแม่รู้
ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ อืม อืม
อืม
ฮ่าฮู
ฮะ
อืม
เฮ้พ่อครับเฮ้แม่ครับเกิดเหตุเพลิงไหม้กลางเมืองครับ
เกิดเรื่องร้ายแรงแล้วทุกคนตกอยู่ในอันตราย
นั่นมันดูเหมือนไก่อ้วนเลยแต่มีบางอย่างแตกต่างไปนะ
แซกเรามาป้องกันไฟไม่ให้ลุกลามและมาช่วยเหลือชาวบ้านกันเถอะ
โอเคครับ
Power แซกเตรียมตัวให้พร้อม
เยอะ ฮึบ เยอะ เยอะ เยอะ
โอ้ยขึ้นไม่ได้ เฮ้ยกระปากโมโหแล้วนะเฮ้ย ลงมา
นี่มันสนุกมากเลยเอาละมาแกล้งชาวบ้านให้มากกว่านี้กันดีกว่า
หยุดตรงนั้นนะ Power แซก ด็อกเตอร์ลีโอ นายต้องหยุดทำเรื่องเลวร้ายเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ Power Zack ฉันรอนายอยู่พอดีเลยเจ้าไก่ไฟโจมตี
เยอะ เฮ้ย เฮ้ยเยอะเยอะ เยอะ โอ้ยร้อนร้อนโอ้ยร้อน ฉันต้องอดทนไว้ฉันแค่ต้องออกไปจากที่นี่ก่อนเนี่ย ร้อนยื่นมือมาให้ฉันสิ เยอะ เยอะ ฮะ โอ้ย ฮะ เยอะ ร้อนร้อนร้อนมันร้อนอ่ะ ไฟมันร้อนมากเลยทำไงดี
อ๋อนี่ดูไม่ดีเลยจริงๆอ่ะมาสร้างพลังน้ำแข็งด้วยพลังงานสุดแซ่บกันเถอะ
เพื่อสร้างพลังน้ำแข็งเราต้องการแตงกวา ผสานวิตามินซีจากแตงกวาโปรตีนจากไข่และแร่ธาตุจากเกลือ หูยยะ แตงกวาหนึ่งลูกที่เต็มไปด้วยพลังแสงอาทิตย์ ไข่สดหนึ่งฟอง เกลือธรรมชาตินิดหน่อย เรียงซ้อนกันบนขนมปังปิ้ง แล้วโรยด้วยผงสุดแซ่บรสหวานที่ทำเองที่บ้าน และนี่คือแซนด์วิชแตงกวาสุดแซ่บ
ฮะ ฮะฮะ อ้าม เฮ้ พลังสุดแซ่บ เฮ้ยใครก็ได้ช่วยฉันด้วย พลังสุดแซ่บสไลด์น้ำแข็ง ร้อนสไลด์น้ำแข็งลงไปที่ต้นไม้สิ เย้ย ฮะ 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 เอ๊ะเยอะ เยอะ เยอะ
เฮ้ยอย่าปล่อยให้ Power Zack หนีไปได้นะ
ฮะพลังสุดแซ่บโล่น้ำแข็ง
เอา
เฮ้ยเจ้าไก่ไฟ โจมตีเขาด้วยเปลวไฟที่แรงกว่านี้
โอ้ ฉันต้องทำยังไงเนี่ย ฮะ
Power Zack จุดอ่อนของไก่ไฟอยู่ที่ปากนะ ลองบล็อกปากของเขาด้วยน้ำแข็งดูสิ
รับทราบครับ พลังสุดแซ่บ
ไง นายทำของฉันพังอีกแล้ว Power Zack ครั้งหน้าฉันจะจัดการนายให้ได้
เยี่ยมเลย
ถึงจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่ต้องขอบคุณ Power Zack ที่ทำให้เรากลับมาจัดการเทศกาลดอกไม้ไฟอีกครั้งนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มกันเลยดีกว่า
โอ้ย
งานเทศกาลดอกไม้ไฟปีนี้
โอ้ย ว้าว
แซกวันนี้ Power Zack ช่วยฉันไว้ด้วยล่ะโอ้สุดยอดมากเลย
จริงเหรอ
ขอบคุณนะ Power Zack